วันนี้มาซ่อมรถนะครับ มาเปลี่ยนสเตอร์นะ สเตอร์นะดูดิ แหลมมาก แหลมมาก วันนี้ก็จะพาเพื่อนทุกคนมาเปลี่ยนกันนะ ก็สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนครับ วันนี้มาซ่อมรถนะครับ มาเปลี่ยนสเตอร์นะ เดี๋ยวให้ดูสเตอร์ว่าเป็นยังไงบ้างฮะ นี่นะครับ ดูสเตอร์ผมนะครับ ไปหมดแล้วครับ แหลมมาก สเตอร์หน้าก็น่าจะหมดแล้วนะ สเตอร์หน้าอยู่ตรงนี้ วันนี้ก็จะพาเพื่อนทุกคนมาเปลี่ยนกันนะ ซึ่งผมจะบอกว่าผมก็ยังไม่เคยเปลี่ยนเหมือนกันนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าผมมาลองเปลี่ยนแล้วกัน อ่า ผมไม่ได้แบบมาสอนนะ แต่ผมมาลอง ลองเปลี่ยนเองนะครับ มาฝึกเปลี่ยนอะไรประมาณนี้นะ สเตอร์ของเรานะครับ พร้อมกับชุดโซ่นะ สเตอร์หน้าก็จะเป็น สิบสี่ ฟันนะครับ สเตอร์หลังจะเป็น สี่สิบสาม นะครับ สั่งจาก Shopee นะ นี่โซ่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ข้อนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มถอดกันดีกว่า ปกติจะให้ช่างเปลี่ยนนะ แต่วันนี้แบบวอนครับอยากเป็นช่างเองครับ เรามาถอดชุดข้างหน้าก่อนนะฮะ เราลองเปลี่ยนก่อน ถ้าเปลี่ยนไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวผมไปทิ้งให้ช่าง อืม อืมโคตรเลอะ โคตรเลอะนะทุกคน ดูดิ มีแต่ขี้ดินนะทุกคน เดี๋ยววันไหนว่างๆนะ ผมจะแบบ อ่า ถอดทำความสะอาดนะฮะ ดูดิ โคตรเลอะ โห <laughs> อย่างเละเลย ต้อง service แล้วนะ ผมต้องแบบถอดมาทำความสะอาดแล้ว เพราะว่า มีนัดกับเพื่อนนะ เมษานะครับทุกคน เราจะไปพังงากันนะ พังงาภูเก็ตนะ เดินหน้าก็ยังไปไม่เยอะนะครับ แต่ว่าเวลาเราเปลี่ยนอ่ะ เราก็เปลี่ยนทั้งชุดเลยนะ ดีกว่านะครับ อืม เลื่อนเต็มแล้วเนี่ย ผ่านได้แล้วนะทุกคน แน่นมาก นี่ใช้ตัวนี้ฮะ ผมก็อาจจะแบบมึนๆหน่อยนะทุกคน เพราะผมไม่เคยเปลี่ยนเหมือนกัน ครั้งแรกเหมือนกันนะ เราอยากลองทำฮะ อยากลองเป็นช่างดูนะ ผมถอดครั้งนี้ปุ๊บ ผมก็จะทำเป็นไง แล้วทีนี้ผมก็จะเริ่มแบบ สวิตช์เองเป็นละ เราจะแบบไม่ต้องเก่งมากอะไรวะเนี่ย แต่แบบขอให้เราแบบเราทำเป็นทำได้อะไรวะนี้นะ เวลามีปัญหาอะไรพวกนี้กลางทางอะไรพวกนี้เนาะ เราก็จะเอาได้แบบสวิตช์เองไว้ก่อนอะไรประมาณนี้นะครับ อืม โอเค วางแล้ว แน่นแล้ว บล็อกเบอร์สิบสาม แน่นแล้วนะเพื่อนคน เดี๋ยวเรามาต่อจาก เมื่อวานนะเมื่อวานคือ มีน็อตอยู่สองตัวนะครับ น็อตสองตัวนี้ครับ มันรูดนะครับ ก็เลยถอดไม่ได้เนาะเมื่อวานผมก็เลยแบบ ยกเลิกไปนะก็เลยยังไม่ได้ทำต่อนะ เมื่อวานไม่มีคีมล็อกนะ วันนี้ก็แบบจัดเลย คีมล็อกเอาอยู่นะครับ เรามาเริ่มต่อจากเมื่อวานเลยครับ โอเคนี่สภาพรถผม เมื่อวานก็คาไว้ตรงนี้สเตอร์เดิมนะครับ หมดแล้วจริงๆสเตอร์เดิมเป็นสี่สิบห้านะครับของ Sunstar เราไปทำความสะอาดตัวนี้กันนะฮะ ทำความสะอาดเข้าๆนะ แล้วก็ใส่ไป อืม ให้ตรงรูนะครับนี่ ตรงรูปุ๊บใส่น็อตนะครับ น็อตของเราที่เราถอดมานะ น็อตตัวนี้ครับมันไป มันไปไม่ถึงอ่าสเตอร์นะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนน็อต เป็นน็อตตัวนี้นะครับ นี่ เป็นน็อตกันคลายนะซึ่งผมไม่รู้ว่าจะใช้ได้เปล่าแต่ว่ามัน เป็นน็อตไซส์เดียวกันนะลองแหวนไปด้วย ไม่รู้ว่า จะโอเคป่ะนะถ้าผมใส่แหวนไปด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม แล้วเราก็น่าจะใส่ล้อหลังได้แหละโอเคเดี๋ยวเรามาดูที่ล้อหลังกันนะครับล้อหลังนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะ มีแค่น็อตเบอร์สิบเจ็ด ตัวหนึ่ง อยู่ฝั่งขวามือครับฝั่ง เราก็สามารถดึงออกได้เลย อันนี้ก็จะเป็นเบรกนะครับ เขาเรียกว่าแกนปะ ไม่รู้เหมือนกัน ประกอบ อันนี้ผมก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยนะ นี่ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราก็ไปใส่สเตอร์หน้าก่อนนะครับถอด นี่ ทำให้ตรงร่องนะรู้สึกว่าจะดึงออกมาได้นะครับ เราสามารถดึงออกมาได้อย่างนี้เนี่ย เห็นว่ามันจะมีร่องของมันอยู่นะครับ เราก็ทำให้ตรงร่องก็ดึงออกมาได้เลย นี่ สาหัสมากสเตอร์หน้า โอเคนะเดี๋ยวตอนนี้เราก็มาใส่สเตอร์กันนะ ตัวล็อกนะครับ หมุนให้ตรง น็อตที่เราจะใส่นะ น็อตยึด ตัวนี้นะ เราจะ L นะครับอัดนะครับ มือเขานะ ผมไม่รู้ว่าเขาขันแน่นขนาดไหนนะ ต่อไปก็ตัวนี้นะครับ พร้อมกันน็อตของมัน สำหรับใครที่แบบกลัวเวลาแบบเราถอดแล้วเราหลง น็อตหลงอะไรพวกนี้ครับ ผมแนะนำว่าให้จัดเป็นชุดๆเก็บไว้นะครับ อืม โอ้ จะได้แค่นี้แหละ ต่อไปก็เหลือโซ่นะครับ โซ่โซ่โซ่ ใส่โซ่ นี่ครับใส่โซ่ได้ใช่ไหม เอาตัวนี้ครับ ใส่ปินเข้าไป ตัวล็อก โอเคเรียบร้อย โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ใส่ความเป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวผมจะคาเกียร์ไว้ครับแล้วก็อัดไอ้พวกน็อตพวกนี้นะเพราะผมยังไม่ได้อัดนะ นี่นะผมน่าจะเอาหย่อนประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเรามาใส่ชุดข้างหน้านี้กันนะ นี่ แต่อย่างแรกเราต้องทำความสะอาดตัวนี้กัน โอเคถูกแล้ว เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับนี่ประมาณนี้นะ สภาพก็ยังเหมือนเดิมนะ เหลือนี้ผมยังไม่ใส่นะเดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังครับ ประมาณนี้ครับ โอ้สเตอร์ใหม่สเตอร์ใหม่